โอเค คลิปวีไฟคลิปที่ เท่าไหร่วะสองหรือสามนี่แหละ
สอง
สาม
สอง
เออ
สามสามสาม
สามแล้วเหรอ
อยู่กับผมแว่นทานุกินะครับ วันนี้ก็แกนบูกับ เออแกนบูกับคางเงครับ
ไม่รู้
อ่ะขอชุบ เล่นนอกสถานที่ เต็มสิบ ธรรมศาสตร์ให้เท่าไหร่ครับ
ศูนย์
กูให้ติดลบหนึ่งพัน
ติดลบหนึ่งพันอ่าผ่านเดือนครับ
ลบสิบล้าน
แอนดอครับ
เป็นไงบ้าง เอาเอาดีเป็นไงบ้าง
ฮะ
เห็นสภาพพวกเราไหม
อืม
สภาพ
ไล่ชาเวนดากอนนิวสกิลของจะเริ่มนะครับ
ว่าไหม
ไม่โอเลย
คือคือสภาพก็คือ
ที่แวนการ์ดที่
เดินไปขาล่าเลยไม่เจอเหี้ยอะไร
มิดไปเลยแบบเอ้ยเอาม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 าได้จั่วได้จั่ว
สกิลคิงทิกเกอร์
ไอ้เหี้ย
ชี้พลังครับ
สกิลจั่ว
มันจะมี
กับเทิร์น
ไลท์ครับผม skill ของโรมิโอครับ บัตหนึ่งเอามือเข้า soul ครับ มือคนนี้เข้า soul ครับ โม่สาม เก็บหนึ่งใบขึ้นมือครับ
โอ้ เกือบ perfect
เก็บคนนี้ครับ แล้วก็ call คนนี้เหมือนเดิมครับ skill ครับทิ้งหนึ่ง โม่สองครับ เก็บหนึ่งใบขึ้นมือครับ เก็บ heal trigger
เราต้องหนีครับลงไลฟ์ต่อ
ตี vanguard ครับผม
เท่าไหร่ครับ
เก้าพัน
เก้าพัน
อ่ะคนนี้ก็เก้าพันเหมือนกันครับ
ครับครับ
first check ครับกี้ข้อพลัง van ครับ
เมเช็ค
อ่าผ่าน turn ครับผม
แฟนฮันจอ
สี่
อืม
ไลท์ครับ
เออแต่จะหลับ
เอาหน้า นานๆทีได้มา จะมาอีกไหม
มาจนเบื่อ
ขึ้นรถไฟอย่าปิดแอร์คุณนะไอ้สัตว์
ข้าง
ไม่เป็นเลยเปิดเปิดเต็มที่
ข้างเหรอ ไม่ป้องกันครับ
ร้อนยิบหายอ่ะ
เปิดเต็มที่เลย
คิวครับเมื่อเอ่อเด็กการที่แข่งเลยไทย
โอ้
พอพอพอขึ้นรถไปได้ได้แอร์เออร้อนละ
รอครับ ไลท์ครับ
ยาว
ได้ protect อืม ไม่มีอะไรเล่นเลยแบบนี้ vanguard ครับผม
เท่าไหร่
สิบสอง
เก้า
เก้าใบหนึ่งนะ first check ครับ second check ครับผม ไม่มี trigger ผ่าน turn อะไรวะ
แต้ม ก็ไล่ดาคอนิกฮอต
เฮ้ย เอาเว้ย
คอสอะไรดี คอสถูกแล้วกัน
เป็นไร เอา Overlord Force Two ครับผม
สบาย
ลูกหมื่นนะ
อืม
แวนการ์ด
สองคลิ
ยี่สิบสามของคิก
ไม่ป้องกันครับ
เฟิร์สฮิลทิกเกอร์พลัง
ยิงอีกใบไปจะได้ไม่ต้องเล่น
กันเช็ค
เช็คครับผมคีพลังแวนครับ
สกิลครับเขาได้บ้านหนึ่งทิ้งสอง ลิง ก็ถึง
มันเห็น ดูดิมันเห็นปะ
สอง
ความชัดมันเห็นปะทั้งหมดอะ
แฟนครับ
เห็น
แวนการ์ดครับ
เท่าไหร่สามสาม
สามสิบสามสอง
สามสิบสามสี่สามได้ใบหนึ่งเนาะ
ใช่
สี่สิบสอง ห้าสิบสองมิลละ
เชิญ
มาลากเข้ามา
Stand and draw
ตอนนี้เหรอ ไหนอ่ะ
Vanguard skill blast หนึ่ง โม่สี่
ไม่เห็น
ชุบได้สองตัว
ไม่ได้รับมัน
มีเก้าใบ
อือฮึ
ยี่สิบสี่ Vanguard ครับ
ยี่สิบสี่
อืม
เอ่อกัน
อ่ะ ตายครับ อ่ะ มีสิบแล้ว อันนี้บวกสองหมื่นนี่บวกหมื่นได้จั่วหนึ่ง Vanguard
เอาไปเลย
first check second check heal trigger พลังคนนี้ครับ
ไม่เช็ค ไม่มีทิกเกอร์
โอเค สี่หมื่นสอง
โอ้ ไม่ทิกเกอร์คิวดอ
ตาย แล้ว
แอนแอนดอ ไล่อย่างดาวสนุกเขาตลอดไปเก็บ
กรีด
โพส ไม่มี
อ้าว ไม่มีด้วย เยี่ยมเลย
อืมเรื่องอะไร
เล่นตัวที่เอฟชอบ เอาเลย
ไม่ชอบไหม
อืม
ถึงจะดีกว่า ทำมันการ เดี๋ยวอันนี้ติดกับสิบสามสองที่
โอ้ตอนนี้ยังไม่ควรชาร์จเลย
ป้องกัน
สามสองที่
อากาศร้อนมาก
บึ้มแน่มั้ง ชาร์จบนรถนะ
Perfect Guard
เฟิร์สเช็คเช็คเช็ค ไม่มีทิกเกอร์
จบไหม
ทิกเกอร์พัฒนาหนึ่ง ที่สอง
โชคเลยแบนป่ะ
อืม
ก็
พวกนายนี่พลังหวานเหลือเกิน
ว่าเบื่อมันนั่งเบื่อแบตโทรศัพท์ก็ต้อง
ที่แปด แตน
ขึ้นไปกูชาร์จด้วยนะ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆละเอาไปทิ้งด้วย
มิด ยี่สิบเจ็ด
เช็ค
เดินไปไหนอ่ะ
อ้าอยู่ได้
พาเดินไปเลย
คุณกูหนึ่งดาเมจเชิญ
Stand and draw หนึ่งนะ ห้า
อืม
สิบ
เนนเอ้ยเนนคำเอ้ยเนนคำเอ้ย
สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดก็ยี่สิบ
มาเอาของมาวางไว้ตรงนี้
เทคแวนครับ โม่สี่ ชุบสองตัว
เฮ้ยมันจะโดนไหม
ฮะ
อ๋อไม่โดน
ไม่งั้นก็เอาของไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราขยับ
โอ้ของหนักก็ได้อ๋อ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
ไว้ไหน
สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สิบแปด สิบแปด บวกหมื่น
ตกร่วง
เป็นลมเหรอ
ลมพัดร่วง
โอ้ย เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ
ลมพัดล่วงครับเมื่อกี้
หายยัง
เสร็จแล้วยังเอาก่อนลงไหม
สิบแปดบวก สามหมื่นหกสามหมื่นหกหกหมื่น
เอาไว้ข้างล่าง
อ่ะฮะ
พอ อ่ะ Vanguard
เอาเลย
first check second check critical trigger พลัง
ชี้พลัง
Vanguard
ชี้จี้
ตาย
สิ้นหวังปะล่ะ
Vanguard เอ่อ
สิ้นหวังปะล่ะ
ผ่านเทิร์นครับผม
นะครับ ก็
อ่านี่แหละครับพลังความสิ้นหวัง จงสิ้นหวัง
ไล่วอเตอร์ฟอล
โอ
อ่าสิ้นหวังกว่า
้ย
ฟอส
ตายห้าแล้วที่นี่กู
ฟอสดับบันหนึ่งโอเวอร์หรอ
โอ้ โอ้โอ้
โอ
มียิงด้วย
สกิลข้องตัวนี้ครับ ยิงนะยิง
อ่า ไม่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 หมายถึงไอ้นี่
ไม่ได้
ยิงยิงการ์ด
สกิลของตัวนี้ สวัสดสองใบ
โอ้สามหมื่น
ไปบวกสามหมื่นนะครับ
เอาเอาให้แวนด้วยเว้ย
อ่ะ
ก็แบบว่า
ใช้ skill ของ Overlord เปล่า
เราไม่ได้ต้องรอเพื่อน
ใช่ทำไม
ไปทำไม อ่ะสิบสาม
ไม่กัน โอ้โหก็จะได้ trig ช่วย
สามสองสิบ วันการ์ด สกิลโซบัสหนึ่ง
สิบสามสองคลิ
เอ่อสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นสาม
ก็ไผ่เหรอ
ห้าม
สามสิบปีจีห้ามกัด
ห้าม
ฮะ
ถ้าคือ
ตัวเก่า
คือเนี่ย
จะเตะไหม
เตะ
เตะอะไร
เตะฮิวออก
สี่หมื่นสองห้าสองห้าเจ็ดเท่าไหร่นะ
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม
สามหมื่นสี่หมื่นห้าสิบสามห้าสิบสามบวกแปดเอ่อ
หนึ่งได้ปะ
ห้าสิบสาม แปดหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
น้องเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่วะ สี่สาม ห้าสาม เฮ้ย ห้าเจ็ด
โอ้ยเคียไม่พอ
หายละชิบหายละ จริงปะเนี่ย
จริง
สี่สามห้าสามโอ้ไม่พอว่ะ กี่ที
สามคี
สามคิ
ดับ
สิ้นหวังไหม
นี่หว่าไหม
เฮียเอ้ยเจอสิ้นหวังกว่าว่ะ
สิ้นหวัง
เอามาแล้ว
สิ้นหวัง
อ่ะฮะ
อยาก
เอาเลย
สิ้น
เล่นอะไร
เอาเลย
หวัง
เปิดเช็ค
ถ้าเราอยากเล่นอะไรหยิบเอง
เช็คคีปอะไร
สี่คี
เราไม่แย่
แยกสิ แยกสิ
อ่
มาได้
จบ
ได้มาได้
า
เลย
ไม่ว่าไอ้นั่งไหนที่มือเพื่อน
อะไรวะแตก
ไป
โอเคครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปของคางิโร่ที่ชนะไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่ช้าก็นาน บ๊ายบายครับผม
โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิป วี ไฟ คลิปที่สามของแว่นทานุกินะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่อัดตอนอยู่เอ่อมอธรรมศาสตร์เลยครับ ตอนที่ไป Open House นะครับ รู้สึกแบบว่า ตอนแรกๆก็จะไปทำ vlog กันนั่นแหละ แต่พอไปไปมาๆสักพักรู้สึกว่า เออมึงจะกว้างไปไหนแล้วคือแบบเราไม่รู้ว่าเราควรจะไปที่ไหนแล้วแบบ ร้อนก็ร้อนคณะบางคณะก็แบบไม่เปิด อะไรที่สนใจก็แบบมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องการจริงๆ ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยท้อแท้จังเลยว่ะ ก็เดินหาที่นั่งกัน เดินกันแบบเดินนานมากกว่าจะได้นั่ง แบบโอ้โหคนก็เยอะเยอะกว่าจะได้หาที่นั่งเล่นการ์ดกันได้ และมีอุบิเหตุตอนที่แบบว่า เอ่อกล้องมันจะล้มด้วย อันนั้นก็โอ้โหตกใจหมดถ้าโทรศัพท์ร่วงไปนี่เจ๊งเลยนะเนี่ยไม่มีคลิปลงเลย โอเค แต่ก็ไม่เป็นไรมากหรอกครับ โดยรวมก็ผ่านไปได้ด้วยดีแค่ปวดขานิดหน่อยแล้ววันต่อไปผมก็ไม่ไปโรงเรียน <laughs> โอเคครับผม ก็ถ้าเล่นผิดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ แล้วใครมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถ อ่าคอมเมนต์บอกได้นะครับผมนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ช้าก็นานบ๊ายบายครับผม